สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Check-Up Podcast อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกนกฉัตรสมชัยนะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุกันนะครับ เราจะมาพูดถึงความรักและความอบอุ่นที่มีต่อผู้สูงอายุกันนะครับ ที่จะมาชวนทุกคนนะครับ พูดคุยไปด้วยกัน วันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์นายแพทย์สมบูรณ์อินทราภาภรณ์นะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ ครอบครัวเนี่ยครับมีความสำคัญยังไงบ้างครับ ในการสร้างความรักและความอบอุ่นที่มีต่อผู้สูงอายุ แล้วและความรักและความอบอุ่นนะครับ ตลอดจนครอบครัวนะครับมีผลกระทบยังไงต่อสุขภาพทางด้านร่างกายจิตใจและคุณภาพชีวิตต่อผู้สูงอายุได้บ้างครับอาจารย์
ครับฮะขอบคุณครับ ก็จริงๆมีปัจจัยหลายอย่างนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง ในในวัยสูงอายุนะครับ ทางด้านร่างกายเนี่ยก็มีการ เสื่อมถดถอยลงมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีโรคต่างๆเนี่ยพบมากขึ้นนะฮะก็ความสามารถในการช่วยเหลือตนเองของผู้สูงอายุก็จะลดลงนะครับ ทางด้านจิตใจเองก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือว่าจากการที่ ผู้สูงอายุนะครับ มีไม่ได้มีปัจจัยทางด้านร่างกายเอง ปัจจัยทางด้าน สังคมและครอบครัวเนี่ยจะมีผลทำให้ เกิดความเครียดความกังวล หรือว่าเสี่ยงต่อการเกิดภาวะซึมเศร้าได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วก็ปัจจัยทางสังคมเองจากการที่บทบาททางสังคมเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็จากการที่ผู้สูงอายุเนี่ยเข้าสังคมน้อยลงนะครับ แล้วก็รวมทั้งปัจจัยเรื่องเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุอาจจะไม่มีรายได้หรือมีรายได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ผู้สูงอายุจะเกิดปัญหาตามมานะครับ เพราะฉะนั้นการให้ความอบอุ่นเนี่ยกับผู้สูงอายุเนี่ยโดยเฉพาะครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็จะทำให้ ผู้สูงอายุนั้นมีกำลังใจที่ดีนะครับ มีกำลังกายที่ดี แล้วก็ก็จะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยนะครับรู้สึกตัวเองมีคุณค่านะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำประโยชน์นะให้กับในครอบครัวเอง หรือก็มีโอกาสที่จะไปทำประโยชน์ ให้กับ ในส่วนของสังคมต่อไปได้นะครับ แล้วก็จะเป็น ส่วนที่สำคัญที่ทำให้ครอบครัวเนี่ยเข้มแข็งสุดท้ายเนี่ยสังคมก็จะเข้มแข็งด้วยนะครับครับ
ในอีกมุมหนึ่งนะครับอาจารย์ ตัว ผู้สูงอายุเองนะครับ หากว่า มีการอยู่อาศัยสองคนนะครับ
ครับ
ควรที่จะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับอาจารย์ที่จะก้าวเข้าสู่ในช่วงวัยเกษียณหรือผู้สูงอายุในระยะต้นครับ ถ้าเกิดว่าผู้สูงอายุที่ต้องอาศัยด้วยกันสองคนนะครับอาจารย์
ครับ ตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ก็คือการเตรียมตัวมีความสำคัญมากนะครับ อันแรกที่ที่แนะนำว่าควรทำก็คือในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ความจริงเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยก็ควรทำมาต่อเนื่องตั้งแต่วัยก่อนวัยสูงอายุแล้วนะครับ ก็คือ เมื่อจะเข้าสู่วัยสูงอายุก็จะต้องมีการอาจจะศึกษาหาความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพตนเอง นะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติตนเองนะครับซึ่งการปฏิบัติตนเองเนี่ยก็คือควรทำตั้งแต่ก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องพื้นฐานที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วคือว่าเรื่องการดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอ นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ จะต้องมีสุขอนามัยในการนอนที่ดี นะครับแล้วก็ ในเรื่องของการ ฉีดวัคซีนส่งเสริมภูมิคุ้มกันโรค นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องการใช้ยาก็ต้องระมัดระวังนะต่อเนื่องก็คือว่า ใช้ยาตามที่แพทย์สั่งไม่ควรซื้อยารับประทานเอง นะครับในเรื่องของอาหารเสริมวิตามินต่างๆถ้าเกิดเราไม่ได้เสี่ยงต่อการขาดวิตามินเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อทานเพิ่ม นะครับแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพ ประจำปีสม่ำเสมอแล้วก็กรณีคนที่ มีโรคประจำตัวต่างๆก็คงจะต้องไปติดตามการรักษาสม่ำเสมอ อันนี้ก็จะมีส่วนที่ทำให้ ส่วนของ การเตรียมตัวเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยก็จะมีผลดีนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็คือการเตรียมความพร้อมเรื่องของจิตใจเองนะครับก็ต้องเตรียมความพร้อมว่าเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้วเนี่ยสภาพร่างกายถดถอยลงมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับมากขึ้นมีโอกาสที่จะเกิด ทุพพลภาพได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมใจพร้อมยอมรับขณะเดียวกันเนี่ยก็จะต้องหามุมมองที่เป็นเชิงบวกทำให้จิตใจ ผ่อนคลายไม่กังวลนะครับนะหรือหาวิธีในการที่จะทำทำอย่างไรให้เป็นการผ่อนคลายความเครียดเช่นอาจจะหากิจกรรมทำในเรื่องหรือว่าการออกกำลังกายต่างๆนะครับ การบางคนอาจจะแบบ นั่งสมาธิ ฟังธรรมพวกนี้ก็เป็นการทำให้ ผ่อนคลายมากขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ จิตใจผ่อนคลายแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็อาจจะหางานอดิเรกงานที่ชอบทำอันนี้เป็นส่วนช่วยทำให้จิตใจ ผ่อนคลายลดความกังวลแล้วก็ลดปัญหาเรื่องภาวะทางจิตใจที่ผิดปกติในวัยเข้าสู่วัยสูงอายุนะครับ อาจจะต้องมีการเตรียมในเรื่องของทางด้านการเงินด้วยนะครับเพราะวัยนี้ก็ เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุเนี่ยก็จะอาจจะมีรายได้ลดลงฉะนั้นก็อาจจะต้องมีการเตรียมวางแผนการเงินต่างๆให้พร้อมนะครับแล้วก็เผื่อเงินสำหรับกรณีเกิดการเหตุเกิดฉุกเฉินเช่นเจ็บป่วยต่างๆนะครับมีการวางแผนการเงินต่างๆตั้งแต่ก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุ นะครับ แล้วก็รวมทั้งการทำประกันสุขภาพต่างๆนะครับเป็นต้นหรือการเตรียม ศึกษาข้อมูลในเรื่องของบำนาญเรื่องของสวัสดิการของผู้สูงอายุเป็นต้นนะครับ รวมทั้งการวางแผนการเตรียมในเรื่องของสภาพแวดล้อมในบ้าน เพื่อความปลอดภัยลดความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะเกิดอุบัติเหตุพลัดตกหกล้มนะครับในบ้านเองนะครับ อาจจะต้องดูว่าพื้นบ้านมีปัญหาหรือเปล่าพื้นบ้านต่างระดับหรือเปล่านะอาจจะต้องปรับให้เป็นระดับเดียวกันพื้นลื่นไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือกระทั่งการติดราวจับในกรณีที่มีความเสี่ยงเรื่องหกล้ม นะครับหรือการปรับห้องน้ำให้เหมาะสมลดความเสี่ยงเรื่องการเกิดอุบัติเหตุต่างๆอันนี้ก็เป็นการปรับเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อลดความเสี่ยง นะครับแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือทำอย่างไรที่จะส่งเสริมคุณค่าตนเอง นะครับเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุยังต้องทำงานหรือว่าหากิจกรรมที่ทำที่เป็นประโยชน์กับตนเองกับครอบครัวแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ทำให้ เรารู้สึกเรามีคุณค่าและมีประโยชน์มากขึ้นนะครับฮะครับ
โอเคครับอ่าอาจารย์ครับอ่าสมาชิกในครอบครัวนะครับผมคิดว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านนะครับคงมีวิธีการแสดงความรักและความอบอุ่นที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละครอบครัวนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับอ่า มีวิธีการที่แสดงความรักและความอบอุ่นยังไงบ้างครับที่สามารถส่งผลดีต่อผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกายและจิตใจได้บ้างครับอาจารย์
ครับในแง่ในแง่ของการดูแลผู้สูงอายุนะครับ ให้มีภาวะในเรื่องของความสุขมีความอบอุ่นนะครับ ก็คงจะต้องทำทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพกายของผู้สูงอายุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำแนะนำต่างๆที่เมื่อกี้ได้ได้เรียนไปแล้วนะครับการดูแลสุขภาพพื้นฐานนะครับให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ขณะเดียวกันการดูแลเรื่องจิตใจก็มีความสำคัญนะครับในเรื่องการสื่อสารกับผู้สูงอายุนะครับ
ครับอาจารย์
อันนี้จะมีส่วนที่ทำให้ คงความสัมพันธ์แล้วก็ในเรื่องของความใกล้ชิดนะครับแล้วก็ความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ การพูดคุยนะฮะการให้โอกาสให้เวลาผู้สูงอายุที่จะได้ ได้มีโอกาสแบ่งปันในเรื่องของ การเล่าเหตุการณ์ต่างๆเรื่องความสุขความทุกข์ต่างๆให้กับด้วยกันนะครับอันนี้ก็จะมีส่วนช่วยด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ ขณะเดียวกันเนี่ยก็ ต้องเข้าใจว่าในวัยนี้สภาพร่างกายมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อเกิดภาวะ ความจำเริ่มแย่ลงนะฮะมีภาวะเรื่องของสมองเสื่อมเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งผู้สูงอายุบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการถามซ้ำๆหรือว่ามีการทำให้เราหงุดหงิดได้มากขึ้นอันนี้ก็ต้องพยายามที่จะต้องเข้าใจท่านแล้วก็รู้ว่าท่านมีอาจจะมีภาวะภาวะสุขภาพที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือให้รับฟังแล้วก็หาวิธีการในการจัดการภาวะ เรื่องของการสื่อสารที่ที่อาจจะมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดปัญหานะครับการใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมต่างๆเนี่ยนะฮะ การใช้น้ำเสียงต่างๆพวกนี้มีส่วนที่ทำให้เกิดปัญหานะฮะในครอบครัวได้นี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับ
สุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมตลอดจน ครอบครัวหรือสมาชิกในครอบครัวผู้ดูแลและหาก ครอบครัวไหนหรือผู้สูงอายุท่านใดนะครับที่อาศัยอยู่ร่วมกันสองท่านนะครับ มีอาจารย์พอจะมีวิธีการหรือในการสร้างความรักความอบอุ่นร่วมกันในครอบครัวไหมครับอาจารย์ที่จะแนะนำหรืออยากฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่บ้านก็ได้ครับ
ครับก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือว่า สมาชิกในครอบครัวนะครับก็คงจะต้องตระหนัก นะฮะถึงบทบาทและก็ความสำคัญนะครับของการที่จะทำให้ผู้สูงอายุนั้นมี สุขภาพที่ดีนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือการดูแลท่านทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจแล้วก็การดูแลในเรื่องของทางด้านสังคมและรวมทั้งในเรื่องเศรษฐกิจต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ดูแลท่านในเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็สนับสนุนท่านในเรื่องกิจกรรมที่ท่านทำนะฮะท่านอาจจะอยากไป ข้างนอกไปทำบุญอะไรเงี้ยครับหรือไปท่องเที่ยวต่างๆพวกนี้เราสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปด้วยกันหรือเรื่องค่าใช้จ่ายหรือกระทั่งเรื่องของการหาสิ่งของข้าวของต่างๆที่ท่านต้องใช้อย่างเงี้ยครับก็เป็นการสนับสนุนอีกด้านหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ท่านรู้สึกว่าท่านมีเพื่อนท่านมี ท่านมีคนที่ เรียกว่าสนับสนุนท่านท่านก็จะมีความสุขรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าแล้วก็ ชีวิตครอบครัวก็จะมีความอบอุ่นซึ่งตรงนี้มันจะมีส่วนที่ทำให้ ท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่ท่านเองเนี่ยสามารถที่จะ นอกจากดูแลตนเองได้ดีขึ้นท่านอาจจะดูแลครอบครัวได้ด้วยรวมทั้งมีโอกาสที่ท่านจะไป ทำงานหรือ ทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ได้เพิ่มมากขึ้นซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมโดยรวมด้วยสุดท้ายก็จะทำให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้นะครับครับ
เราจะเห็นได้ว่าครอบครัวนะครับมีความสำคัญในการให้การสนับสนุนต่อผู้สูงอายุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม และด้านเศรษฐกิจครับ และสิ่งสำคัญเลยที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ในการสร้างความรักและความอบอุ่นในครอบครัวนะครับ ที่มีผู้สูงอายุอยู่ด้วยนะครับ ก็คงต้องเป็นการให้เวลาและให้โอกาสต่อผู้สูงอายุนะครับ ได้ทำกิจกรรมต่างๆ ร่วมกับครอบครัวนั่นเองครับ ในวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นายแพทย์สมบูรณ์อินทราภาพรนะครับ ในที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ ยินดีครับ
ครับ แล้วครั้งหน้ามาพบกันใหม่กับรายการ Check-Up Podcast สวัสดีครับ